ก็สวัสดีชาวไทยทุกท่าน ตอนนี้อยู่ในเกม Among Us กันอีกแล้ว ใน part ไหนไม่รู้แหละ แต่แต่ก็เอาเถอะนะ
คือไม่ตีก็คือ
คือเราอัดไปแล้วอะแต่พื้นที่ผมมันน้อยเกินผมก็เลย
ไม่ตีจำนาจะลงไหมเนี่ย แต่ว่าไม่เอาป่ะกินที่
ใช่ ใช่
ของผมนะเพื่อนของผมเนี่ยเออเริ่มมี
แล้วแป๊บในช่วยแล้วแป๊บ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 หนึ่งนะฉัน โอเค โอเคเนื้อเรื่อง เราต้องคัดเราเราต้องคัดเลือกคนมาสมัคร
ว้า
แต่ทำไมคนสมัครต้องใส่อะไรแบบนี้ <laughs> ดูจะเป็นกันทุกคนเลยเลยใช่ไหม ตูมขอไม่อะกัน
มีคนบอกว่าให้เริ่มเอ้ยเจ้าต้องใส่ด้วยใส่ใส่ใส่ ใส่ด้วยจะเหมาะมันจะเท่ มัน
No
<laughs> มีคนเป็นขี้อยู่คนนึง
<laughs> เขาน่าจะเปลี่ยนแบบเราหรือไม่ เออเขาเปลี่ยนฉันก็เปลี่ยนตามมาทำไมลูกน้องไอ้โดเรคอน
เอ้ยตันดำอยู่ดิคน
ทำไมทุกคนต้องใส่อะไรแบบนี้เนี่ย
แบบมั่วๆของฉันใส่ตามหมด
ป้ายมันอ่านนายรู้ไหมว่าป้ายมันอ่านว่าอะไร
ไปเออ
คนไม่มีค่า เออสิ่งไม่มันแปล
ของฉันเหรอ
ไอ้ป้ายอ่านอะไอ้ป้ายตรงเนี้ย
อ๋อ
ที่มันติดอยู่กับหน้าตัวคนแล้วโอ
มันแปลว่าอะไร
โอเคขอตัดคลิป
สติทีวีป่ะ
โอเคงั้นเราพร้อมยัง เจ้าลูกเจ้าลูกเรือพร้อมยังอ่ะ
ไม่
ต้องรอเจ้าลูกเรือฉันจะพร้อมแล้วเมื่อมีคนสมัครมาสิบคน ต้องมีคนสมัครอีกคนหนึ่งคนฉันก็จะเริ่มแล้วโอเคเริ่ม
ขอ เอาเลยเลื่อนใหม่มาเลยเอ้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 ยมีคนแบบ ไม่จริงๆว่าเป็นยูทูบเบอร์ ว่าก็มันดูคุณ
แม่งคนมันชอบเข้าตอนเริ่มอ่ะเอ้ยคนเดิมนี่ไอคนเดิมที่ออกอ่ะ
เนี่ยมันดูให้เขามันเหมือนยูทูบเบอร์ใครสักคนหนึ่ง
เออ โอ้ยปิดเสียงปิดเสียง เราจะคุยกันได้นอกจากนอก
ตอนที่รายนานและตอนที่ตายเท่านั้น
หรือไม่คุยกันไม่ได้ตายแต่เกิด
เว้นแต่ว่าคือ
ก็คือก็คือเราคุยกันได้นอกจาก นอกจาก
ตอนที่รายนาน
อยู่อยู่หรืออยู่ใกล้กัน
หรือตอนที่ใครสักคนตายแต่ห้ามบอกอะไรทั้งสิ้น
อืมแต่อืมห้ามบอกแต่ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นคนละฝ่ายถ้าเกิดเป็นคนละฝ่ายกันก็บอกกันได้แต่ก็เป็นฝ่ายเดียวกันแต่ถ้าเกิดเป็น
ก็แค่ทำให้เขาว่า
impostor กับ impostor อะ
เปิดมาก็ตายเลยฉันไม่ได้ตายนะ ยูดียูยูเม่นฉันต้องไม่ตายนะเดี๋ยวยูทูบเบอร์ตาย อ่า
ถามเขาก่อนว่าที่ไหน โอเค นายใช่ impostor หรือเปล่า
ไม่
นี่ คนที่เป็น impostor ต้องเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด โดยเฉพาะคนที่
ใครพิมพ์เยอะมากเกินไปก็
คนที่ report ต้องเป็น impostor ตอนนี้ยานของเรากำลังถึงกำลังไปที่โอโยอวกาศแต่
ยาโฮโยตาดเหรอ
ดัน แต่แต่ดันมีพวกเหล่า impostor อยู่ใน
เอ้ยมีคนบอกว่า
โหวตแล้วก็บอกว่าเค้ก
เอ้ย ไอ้ให้หมดที่เป็นเออออเออน้ำตาลน้ำตาล
เออจะถูกโอ้ยคนนี้ไม่ใช่ impostor
ไอ้น้ำตาลน้ำตาลออกมันไม่ได้เป็นใส่เสื้อแบบแม่แน่ๆอยู่ได้ตกตก
อย่าไว้ใจใครทั้งนั้นฉันไว้ใจนายได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจฉันเผื่อมันทันฉัน
ไว้ใจก็ไว้ใจวะแต่ส่วนใหญ่ฉันไว้ใจเจ้าอะไรมันจะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนต้นตีนมีคนต้นตีนมีคนต้นตีน
งั้นเราก็กวนตีนมันกลับไป กดกดมั่วๆตอนนี้เราอยู่ใกล้กันพอดีเลยก็เลยสามารถพูดกันได้ โอ้ยคุยกันได้นอกจากอยู่อยู่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยมันเออ เออ
โอเค เฮ้ยไอแดงมันออกเหมือนออกจากท่อ
ไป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 
เฮ้ยแต่ยังไม่น่ายังไม่รู้ไม่เอายังไม่แน่ใจ
เออฉันไม่ท้าสแตนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตูมไม่มีท้าพิสูจน์
เออฉันให้เขาว่ามันจะมีนะ
ฉันขอทำ quest ก่อนแล้วกัน ไว้ใจเจ้าได้ไหมเนี่ย
ในเปิดที่เสียอะไรห้ามฟันเอ้ยสีฟ้าอ่อนมาดูนะ
ปิดเสียงด้วยนะทุกคน แต่เปิดแต่เปิดเสียงได้นอกจากจานนี้เท่านั้น
เอ้
เปิดเสียงได้นอกจากจะอยู่ใน
ย ฉันมีท้าท่อฉันมีท้าท่อ
เอออะ พอเตอร์บอก
มา เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
จะสดไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าไอ้สีฟ้า
เออเออเออฉันเห็นทันพอดีสีฟ้าชื่อว่า L O L หรือไง
L O L
ไม่ใช่นะนี่บอกแล้วสีฟ้า โชคดี เจ้าไม่ใช่เจ้าเป็นคนวิสุเจ้าน่าจะเป็นคนอันนี้มัน
นี่นะเห็น คนดี
คนบริสุทธิ์ใช่ ไว้ไว้ไว้ใจเจ้า
ถูกต้องแล้วเอ้ยเจ้าต้องมาช่วยเหลือฉันด้วย
อืม
เจ้าต้องเป็นเจ้าต้องบอกด้วยว่าเจ้าต้องดูด้วยว่ามีท้า
แต่ก็ยังไม่ไว้ใจร้อยเปอร์ ไว้ฉันไว้ใจแต่ก็ยังไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะไว้ใจแค่เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ของฉันไม่ไม่มีท้าพิสูจน์นะ
ฉันไว้ใจฉันไว้ใจเก้าแล้ว
แบบนี้มัน
ฉัน
นอกจากตอนที่ impostor เหลือน้อยๆ เออโหวตกันทุกคน
มันใช่ impostor ใช่ไหมไม่แน่ใจโอเคใช่ด้วยแต่มันคิวต่อหน้า เฮ้ย impostor เหลือแค่คนเดียวแล้วเราได้เปรียบ
อ่ะ เราได้เปรียบอย่างยิ่งแต่ไอ้สีม่วงมันดูน่าสงสัย
แต่ฉันแต่เป้าแต่ฉันแต่ฉันน่าจะเป็นเป้าหมายของ impostor นะ
เพราะว่ามันจะฆ่าคนที่แบบรู้
เฮ้ยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันดิ
เออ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 มันอยู่ด้วยกัน
แสดงว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแสดงว่าเราก็สามารถคุยกันได้เลยดิ
เออมานี่นี่มานี่ฉันไม่ท้าท่อ
เออ
โอ้ไว้ใจฉันเถอะฉันไม่ฆ่าเจ้าหรอก
ก็ได้ก็ได้กูแค่แบบแปลกๆว่ามีทักท่อมันดูแปลกๆแต่มันก็มีจริงแหละ
เออ เฮ้ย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 
ไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงโดดท่อหรือเปล่า เฮ้ยกดปุ่มกดปุ่มรายงานนี่ไหม
ไม่ ยันยันรอให้มันมี
กู ตุก
คำพิสูจน์ก่อนต้องมีพิสูจน์ก่อน
เออแต่กูก็ไม่ว่ามันไปทางไหนจะไปตามด้วยไหม ไอ้สีม่วงมันดูน่าสงสัยเอ้ยไปดีไปดีจะไม่อยากเข้าไปคนเดียว ฉันไม่อยากจะเข้าไปคนเดียว เอ้าเจ้าหาย เอาเจ้าหาย เอาอยู่ดีเจ้าฉันเห็นเจ้าหาย
เอ้ยไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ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 อย่าบอกนะไอสีม่วง
เอ๊ะ
ไอสีม่วงนะ
เราไปด้วยกันไม่สามารถกำจัดเราได้หรอก
เออแล้วเขาเอ้ยขอทำท้านี้ก่อน
เออกูเอ้ยไอสีเขียวมันก็มีนะ ตูมีทักช่วยเฝ้าตัวไหน
ได้เอ้ยไอสีไอสีนี่ อืมมันรู้ใช่ไหมว่าฉันอยู่
ถ้าเกิดมันไม่รู้ฉันมาฉันก็คงจะถูกตุยตูตั้งนานแล้วล่ะ
อย่าพูดดีกว่าอยู่ไหนนั่น
เอากดผิด
คือ
กูกดปุ่มนี่ผิดไอ้ quest เนี่ย
คุยเอาไว้หลังสุดก็ได้อืมฉันรู้
มาฉันจะทำเลยเพราะมันยาก อย่างเช่นเราเจอ impostor แล้ว
ฉันไปดูให้ว่า impostor อยู่รอบๆไหม
ตึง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 
เออ impostor มันอยู่รอบๆเลย
ตึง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  เออโชคดีเมื่อกี้จำไม่ได้
เอ้ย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 
ไอ้ ไอ้ไอ้สีน้ำไอ้สีเทาเทาเฮ้ยไป
เฮ้ยนี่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 มาดูน่าสงสัยเฮ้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 ยไปไปด้วยกันเดี๋ยวพอมันคิ้วเดี๋ยวพอมัน
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยมันน่าจะเป็น impostor นะ
ไปไปไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีได้ไหมครับ
เฮ้ยฉันมี quest ทำไม quest ตรงประชุมโหวต
เออไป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 
เจ้ามีไหม
มีมีมีมา
ไอ้ม่วงไอ้ม่วงมันเดินออกมา
อย่าบอกนะ พูดได้คำเดียว
โอเคมีคนอยู่
อ้าว ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูตรวจด้วยว่ามีซากศพไหม
เอ้ย ต่อแป๊บตู้คอย
ฉันมีชาร์จไฟพอดี
เอ้ยตูเห็นไอ้ไอ้ตูน
นี่นี่มาดูน่าสงสัย
เออฉันติดตามฉันจะโอเคตามฉันเอ้ยจะช่วยนี้หน่อยมานี่มานี่
นี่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 
ตุกมานี่สิฟ้า
อ่ะทำชาร์จให้หมดเลยของฉันเหลือแค่ไม่กี่อย่างเองนะ น่าจะหมดแล้ว เร็วเร็วเร็วเอ้ยเอ้ยเสียแล้ววะอ๋อ อุ้ยไม่แน่นะคันนี้รู้นะน่าจะเป็นทีมเวิร์คที่ดีนะ
เฮ้ยตามฉันเอ้ยยังฉันยังมี quest ยังมี quest
ฉันมี quest อีกสองอย่าง quest นึงให้ทำสาม
ถ้าเกิดเดินผ่านไหนมาก็ทำ quest ตรงนั้นเลยเออ quest ของฉันมันอยู่ตรง
เอ้ยเอา
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตูดไอ้คนนี้ไม่น่าสงสัยอะนะเขาก็มันทำเพราะมันมี
โอ้ย
quest ไฟเหมือนฉัน
มันขึ้นนะเราต้องดูด้วยมันขึ้นนะเราเฮ้ยของฉันมันโชคดีของฉันมันโชคดีมากมากเลยแม่งตรงทุกอัน
เฮ้ย โอเค ฉันยังฉันมีข้างบน ไอไอตรงห้องสแกนมือสองอันอะ
อ้าว เออฉันต้องมีเหมือนกัน
เออมาตามตูบันนี่สิ
เออเออไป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 เดี๋ยวต้องดูด้านหน้าให้หมดต้นแล้วเพิ่มมีศพ
ปั๊บ โอ้ยม่วงไป เฮ้ยม่วงมันเดินข้างบนไม่ใช่เหรอ มันเดินไปข้างบน
เอออ่ะอ่ะอ่ะเออ
ใครตาย
เออ
เออ
สองคนมันดูน่าสงสัย
เอ้ย สองคนเฮ้ยเฮ้ยเอาเจ้าไอ้เจ้าสีเทาเราไม่เห็นมันเลย
เออ
เทาบอกว่าเค้กเกิดไม่ใช่ก็ เจ้า ถ้าเกิดไม่ใช่ก็เจ้าสีเหลืองเพราะฉันไว้ใจเจ้าสุดขีดเลย
ฉันไม่ใช่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พูดจริงวนไอ้บนวนมัน เออ
ใช่บอฉันบอกนี่
ไอ้เจ้าปรับให้แบบคูดาวกี่ครั้งน่ะที่เป็นดันคิว
เออ เออกูไม่ได้อันนี้เลยนะ
อ่า เฮ้ยไม่ใช่
เออ
ทีมเวิร์ด
ทีมเวิร์คของจริง อืมฉันตั้งค่าคิวโคดาวคูดาวเท่าไหร่เนี่ย
เอาให้แบบแบบช้าๆนะ
ตูไม่ตูไม่รู้ว่าไหนมันปรับ
ไม่รู้นะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ยไป เฮ้ยไปไปกดไปปรับการโหวตก่อน
ให้ให้ได้กี่ครั้ง
เออหลายครั้งเลยนะ อันไหนอะจำไม่ได้ละ
ไม่รู้นะ ตามใจฉันเนี่ยอืม แม่เซิร์ฟมีร่วมมือกันดีมากแม่เชื่อใจพวกเราด้วย แล้วพอไม่ดันพูดกันสองคนเนี่ยคน พวกเขาต้องจะเชื่อเลยใช่ไหม พวกไม่ดันพูดกันสองคนใช่ไหม
เออ แต่บางครั้งก็จะไม่ดีนะ
ไม่ไม่เชื่อ
เออมันต้องกดตรงไหนฟ้า
ลืมเราต้องดู คุณผู้ชมจะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ
ใช่
แล้วจะช่วยช่วยส่งภาพด้วย
จำไม่ได้เล่นมานานจำไม่ได้
ช่วยส่งภาพไปด้วยและเราต้องเผลอลบเกม อมงอัส ไปด้วย
ใช่เด
ก็เลยต้องโหลดแล้วก็อันนั้นใหม่
อืมมันมันปรับยังไง จะปรับ impostor สองหรือหนึ่งดี
ฮะ
impostor หนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
สองแหละมันจะดูแบบ มันจะไม่มันเป็นการโกง impostor
แล้วเพื่อเล่นคนเราต้องแบบแบบโหวตมั่วๆเลยนะเอ้ยนักสืบคนหน่วย นักสืบคนหน่วยแต่ไม่ใช่ที่แท้จริง
พร้อมยัง
อี
นี่เจ้าลูกเรือ เราต้องวัดตอนนี้ยานของเราจะถึงยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลยพูด
จะกดเริ่มแล้วกัน
เนี่ย
เออทำไมของฉันมัน อ้าวมันมีชอบมีคนเข้ามาตอนนั้นเนี่ย
โหวตที่กำลังจะเริ่ม
เออ
เก้าคนมันไม่ดีนะเดี๋ยวผมมีโอกาสตายสูง
กู ฉัน ทำไมรู้ไหมครับฉันต้องกดตอนนี้ยังไม่ครบสิบคนเพราะ ตอน เพราะ เอ้ยปิดเสียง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 
เสียนมันมันต้องเหมือนกันแต่มันฉันต้องไม่เหมือนกันฉันรอเสียนแล้วนะ
อืม อืมจะเปิดเสียงก็ได้ตอนนี้เท่านั้น
ตอนที่ไอ้นี่มันเสร็จหมดแล้วเราให้แบบ
โอ้ยฉันเห็นด้วยไอ้คนนิ่ง ลองเข้าลองเข้ามาเกมดูแล้วก็ดูเนี่ยไอ้สีเทามัน กูงง
คือ
กูเห็นมันอยู่นอกยานแต่กูอยู่ดีมันเดินอยู่นอกยาน
อ๋ออ๋อ ไม่ใช่แฮกใช่ไหมจะต้องอยู่ด้วยกันกับฉันตอน cutscene ฉันยังไม่หมดเลย
เออเจ้ามันโหลดช้า
เจ้าต้องอยู่ด้วยกันกับฉันหรือไม่ได้อยู่
เอิมตูกำลังทำ quest อยู่
เอออย่านะเดี๋ยวต้องมีการคิวฉันแน่นอนเลยให้เรา ใช่ไหมพูดได้คำเดียว ใช่ไหม ตาย
ตอนนี้เราคุยกันไม่ได้แล้วเฮ้ยเจอศพ
โอ้ เฮ้ย
แอดมินตรงแอดมิน ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่เจ้าแล้วแหละ
เออคำตอบคือฉันไม่ใช่ impostor เลยก็ยังไม่บอกที่แท้จริงก็แค่บอกลางๆเฉยๆว่าฉันใช่หรือไม่ใช่
แอดมิน เจอศพ
ฉันสงสัยใครวะ
ฉันไม่สงสัยเจ้านะเขาเจ้ามันอยู่ตรงอันเนี้ย เออจุดเกิดเลยอะงั้นจะไปตรงจะไปจะฆ่าจะไปฆ่าตรงแอดมินได้ยังไง
เออ ก็ คำตอบคือถ้าจะโหวตใคร เอาคนที่ดูน่าสงสัย
เอิม skip ไปก่อนแล้วกันแต่พอการโหวตเสร็จการโหวตการโหวตพอการรายงานเสร็จแล้วก็ปิดเสียงทันที อยากเป็น impostor บ้างจัง
เดี๋ยวจะเป็นจะได้แต่ฉันเชื่อว่าเจ้าเป็นแต่ว่าฉันไม่โหวตเจ้าฝากดี
จริงเลย
จินก็ไม่มีสีดำไอ้คุณนุ้ยตัวอยากเตะมันน้อย มันไม่ยอม เตะมันออกตอนนี้เลยนะ
แบบพิมพ์คำว่าโหวต
เออโหวตสักทีแล้วมันมีคนโหวตเจ้าเยอะจังวะ
เออ
แล้วมันคิดว่าเจ้าฆ่าแล้วก็ self report
Self report
self report เออ
ฆ่าแล้ว report เองอ่ะเอ้ยพวกควายกูมีกูไม่มีทักพิสูจน์จะกูถูกโหวตแน่เลย ทำให้เขาแบบเชื่อใจตัวก่อน
เออเจ้าอยู่ไหน
ไอ้คนที่โหวตมีมีใครไหม
มีเยอะเลยสีชมพูอ่อน
แล้วก็
แล้วก็สีชมพูหลายหลายแบบหลายภูเลย
เฮ้ยเอ้ย เอ้ยไปกับไปกับด้วย ไม่มีทางพิสูจน์ โอเคแดงไว้ใจได้แดงไว้ใจได้แดงแดงอันนี้
เอ้ยใครไม่ไม่มีใครอยู่กับฉันเลยวะ
ตู้อยู่ในห้องสแกน เฮ้ยห้ามคุยกันนี่หว่า
โอ้โอ้ย
นอกจากอันนี้
ไอ้ไม่มีใครช่วยฉันเลยอ่ะเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเจ้า เจ้าแดงตามฉันมา ไอแดงเวน มึงไอ้มึงก็เป็นแดงกับตูดีหว่าไปปะไปประพไปประพานไปเดียวกันทำ quest กันเพื่อน
เออเออฉันไม่ท้าเจกับมันนะ
ทำ quest อะไรกันอยู่
เฮ้ยฉันไม่ท้าพิสูจน์
เอ้ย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 
เฮ้ยฉันไม่ท้ายิงปืน
เอาแสดงว่าเจ้าสามารถเอ้ยเจ้าก็ต้องปิดเสียงอยู่
เฮ้ยฉันไม่ท้าพิสูจน์
เพราะ อืม แต่ก็ไงก็ต้องปิดเสียงอยู่ดีแหละ
เพราะ
เฮ้ยเจอศพ ซีโอ
โอ้ยกำลังจะทำท้าอยู่พอดี
กูไม่ให้คุณกับช้า
เดี๋ยวเจ้าต้นโนถูกโหวตแน่นอนเลยให้เดา
เออจริง ตึ๊งตึ๊ง
เขาบอกว่า
ตูบอกว่าที่ไหนเขาบอกว่าที่ไหน เอ้าแต่แดงบอกว่าแอดมิน
เธอมาที่ฉัน อย่าบอกนะ
อืม มันไอแดงมันต้องมันต้องมีอะไรแน่เลยแต่มันไม่ใช่ impostor
เพราะว่า
ดูซิกูใช่ impostor ไหมไม่
ฉันไม่ใช่เหมือนกัน คำตอบคือ แต่จะบรอเอง
เออมันไม่มีลำแสงพ่นอ่ะ มันไม่มีลำแสง
ไม่สนใจเชียร์ผู้ขอโทษครับคุณนะ ไม่สนใจอะไรแม่นะ สนใจจะทำพาร์ทให้รอดเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสีชมพู ดูน่าสงสัย
ไอ้แดงมันไอ้กูเกลียดไอ้แดงว่ะ กูไม่ใช่ impostor
โอ้ยฉันก็คิดว่าเจ้าน่าจะไม่ใช่ impostor นะตอนแรก
กูเห็นมึงแล้ว
ทำท้าเสร็จเออ วิวอัพ
ไอ้ชุบปูอ่อนกับเทาโชคดีปัด
เออจะ ต้องคิดเหมือนกันว่ามันเป็นนะก็ทำ
ไอ้เวน
เออต้องคิดเหมือนกัน ต้องเตะค่ะทุกคนเนี่ยนะเอาต้องเตะแบบคนที่แบบไม่ไม่โหวตน่ะ ไอ้สีแดงไม่น่าเชื่อถือเลย
ไม่
ไอ้เพื่อนฉันขอเป็นจริงจังด้วยนะคลิปนี้ก็จะค่อนข้างจะยาวแน่นอนผมก็ ช่องของผมก็จะตัดคลิปเอาแต่เอาฉากที่แบบแบบฮาๆกันนะ
ไม่
เอาฉากที่แบบสำคัญสำคัญกัน เออมันบอกว่า no
ฉันเอง ฉันเป็นแดงเข้ม
เจ้า เจ้าบอกให้คนอื่นโหวตเจ้า
ตูตูบอกว่าฉันไม่ใช่ ไม่ฉัน อ่าคนมันน้อยฮะ ตัด ตัดคลิปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเป็นแบบอวกาศตอนนี้เราถึงอวกาศแล้วแต่ คนที่เขาเคยอยู่ในยานเราเขาตายกันหมดแล้ว เราจึงต้องหา
พอใคร
เพราะอินวอเตอร์
แต่อี impostor
ก็ถูกโหวตออกทันแต่คนอื่นก็
ไม่โดนถูกไฟครอบเพราะว่าจุดอ่อนของพวกมันคือไฟ
ใช่งั้นแล้วก็งั้น
เหมือน
ตัดคลิปก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปไปตัดคลิปก่อนไป เดี๋ยวก่อนนะเราเจอคนเดิมนี่ไอคนที่ใส่เนี่ยจำชื่อมันได้เลยใช่ไหม
ใช่
ให้กูจำชื่อ
ใช่ใช่
เอ้ย
ตอนนั้นเราไป
โชคโชคดีเจ้าหมอนี่มันรอดโอเคเริ่มเลยเฮ้ยคนคนเทพ แค่คนเดียว ตอนนี้มีกันสองคนแล้วคนเทพ เฮ้ยปิดเสียงปิดเสียง ปิดเสียงปิด
ปิดปิดโยปิดปิดปิดอยู่อ่ะปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเผลอ เดี๋ยวเผลอคลิปนี้เดี๋ยวเผลออยากให้มีแบบเอ่ออะไรวะ เดี๋ยวเผลอ มีใคร พิมพ์ในด้านล่างว่าให้เออ คิว แอนด์ เอ ก็เราก็อยากทำนะเดี๋ยวเผลอใครบอกว่าให้ทำ
แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครคอมเมนต์คลิปผมเลยสักคน เอ้ยไอ้โพสต์นี่หว่า
เอ้ย ฉันมีท้าพิสูจน์เฮ้ยฉันมีฉันมีฉันมี มีท้า ท้าพิสูจน์อ่ะ ฉันมีท้าพิสูจน์
ไหนไหน
ท้าสเตนมานี่มานี่
เฮ้ยตูก็มีควรขยะ
เฮ้ย
ไอ้สีส้มไว้ใจได้
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่
มึงสแกนเราไอ้ไอ้เจ้า ไอ้วีน ไอ้วีนไม่ให้กูพิสูจน์ไอ้เชี่ยกันเลย
อย่าพูดคำหยาบ โอ้ย พิมพ์คำเดิม
ที่ไหน
Do not do what
ไอ้สีม่วงแน่เลย ใช่ไหมเออไอ้สีไอ้เจ้า มันบอกว่าอะไรเอ้ยไอ้สีเหลืองอ่อน
เออ
เหลืองอ่อนๆอะ โหวตดีกว่า
เขาบอกว่าคิว
เหลืองอ่อน อะอะไรอะ คิว พี โอ โอ้
หนาว
คราวหน้าเราโหวตสีชมพูกันปะ
แต่ว่า
ไอ้ชมพูมัน
สีชมพูมันมีโอกาสที่จะเป็น impostor สูง
เออแล้วแกมันไม่ยอมโหวตด้วย
เพราะ ดูจากช่องนั้นล้วนๆเออช่องที่เป็นไฟหน้าต่างช่องนั้นอะ
เออแต่เราจะไม่บอกชื่อเขาห้ามติดแล้วเสร็จ
เออ จะติดได้จะติดได้โดนถูกแบนได้ อย่างยิ่ง เราโหวตนะเราโหวตมันเพียบเลย ไม่มีใครโหวตวะ เอาสีชมพูเตะมันออก
มัน เออแต่มันเตะตอนนี้ไม่ได้
โอ้โหอยากให้แบบอัปเดตแบบเตะสามารถเตะตอนนี้ได้เลยจะดี
หมามันก็จะดูขี้โกงไง
เตะได้แค่ตอนที่รายนานเท่านั้น
ไม่ดามมันจะขี้โกงอยู่ดีแหละ
แต่ใช้ได้แค่ไม่เจ็บโอ
ถ้าเกิด
้ ดีมากทุกคนโหวตในหมอนี่ดีแล้ว จินนะไม่จินวะ
ไม่ใช่ impostor
ใช่
เฮ้ยฉันมี quest ตามฉันมาอยู่ใกล้เลย quest
รู้แล้วแต่มาดูฉันก่อน
ไม่ใช่ quest ใครไม่ใช่ quest ขยะนี่หวะ
ของฉันมี quest พิสูจน์
ไม่ต้องทำมาตัวเองเป็นใจหรอกนะ โอเคจะมาทำแค่นี้แหละ ฉันไม่มี quest พิสูจน์ อื
เอาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ม เฮ้ยฉัน
ให้สีส้มมากันด้วยให้สีส้มมาด้วย
เออ แต่ฉันว่าน่าไว้ใจไหม
น่าไว้ใจ ฉัน
เอ้ยเอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไว้ใจเจ้าว่าเจ้าไม่ใช่นะ
เฮ้ยตามสีส้มไป
เฮ้ยไอ้สีชมพูมานี่มานี่มานี่
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ฉันตามเขาไปอยู่เนี่ย
อ้าวเดี๋ยวไอ้สีอ้าวเขาอยู่ไหน
เฮ้ยดูเขาดูตอนอยู่ในห้องกล้องอะ
เออ
ถ้าดูซิ quest ฉันขึ้นไหม ก็กูทำไปแล้วนี่ quest มันขึ้นปะ
ขึ้น
อืมเห็นไหม
จะเป็นคนบริสุทธิ์แต่ห้ามทิ้งสีน้ำเงินไม่ใช่ห้ามทิ้งสีนี่
แต่ดูขอดูก่อนว่ามี เอ้ยส้มก็มาดูกล้องกับฉันว่ะ เฮ้ยส้มไปแล้วส้มไปแล้วไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปตามเขาไป
อย่าบอกนะเดี๋ยวต้องมีการคิวอยู่ตอนนี้นะเนาะเอ้ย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 เขาอยู่ห้องไฟอุ้ย เขา
มาทำมาทำอะไรกันเนี่ยจัดปาร์ตี้กันเลย
ไม่มันจะเข้าไปเยอะ
มันเขาน่าจะจัดปาร์ตี้ด้วยกันนะ
ตืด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 
ฉันนำ quest ไปด้วย
ของฉันเนี่ยเป็นคนดีใช่
ใช่
อ้าวตามสีส้มไป
เอ้ยบอกเขาก่อนว่าฉันอยู่กับสีม่วงเอ้ยอยู่กับสีส้ม แล้วก็เขียว อืมฉันไม่เข้าใจภาษา
เขาบอกว่าให้โหวตใครวะ อย่าเป็นสีส้มนะจ๊ะนะเอ้ยไอ้สีม่วง
A A N เออโหวตมาดีไหมโหวตดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งคิดไอ้คนเดิมเนี่ยมันดูน่าสงสัยนะ ก็ดูน่าสงสัยแม่งตาที่แล้วแม่งไม่ใช่ดิครั้งเมื่อกี้เราจำในการโหวตที่ครั้งที่แล้วเนี่ยแม่ง โหวตผิดละ
โหวตมันเหรอ
เออครั้งต่อไปโหวตมันในครั้งต่อไปอ่ะแต่แต่ผมไม่ใช่ต้องโหวตมัน
ถ้าเกิดไม่ใช่อะนะ ดู
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ อีพอต เอ้า
เออ
มันมันเออไม่กูเห็นมีกันแค่สามโอโอเคมันเริ่มมีอะ โอเคตามเอ้ยสีส้มมา
เอ้าลืมสีส้ม
สีส้ม
ฉันก็ไปทางนี้
ดูก็ไปตามทางมึงอยู่ไง
โอ้โหไม่
ส้มส้มส้มอยู่ไหนส้ม
อยู่ห้องต้มไม่นอนให้เรา ฉันไม่ท้า
โอ้ยฉันไม่ทักท่อ
แต่ฉันขอไม่สนใจตอนนี้ฉันต้องหาสีส้มไม่อย่างนั้นเขาตาย
เออ
เนี่ยเขาเป็นคนพิสูจน์พวกเราได้ว่าเราเป็นคนดี
เขาเป็นห้องเขาอยู่ห้อง
เฮ้ยนี่อยู่ห้องต้ม
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันพอดีเฮ้ยไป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  ไอ้สีส้มมันไม่ยอมมาทำ quest ถ้ามึงตัด
อ่ะเจ้าไม่ใช่ impostor ใช่
อ้าวมึงดู
แต่ฉันต้องเชื่อใจ ฉันไม่
แต่ไม่แต่ฮะพ่อกันไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ยเจอเจอศพเจอศพ กู report ไม่ได้
คิดว่าดีเจ้าไม่ใช่ impostor ไม่ดีไม่นับนะไม่แจ้ไม่นับ
เจอสีอะไรเดินผ่านน่ะ
ไม่ใช่สีส้มไอ้สีน้ำเงินนะ น้ำเงินเล่า
ดูเห็นลางๆอ่ะ
บอกบอกสีมานิดนึง
เป็นกับขาว
เอ้ยสีชมพู ชมพูอ่อนอ่อน อ่อนอ่อน
กูโหวต ไอซีปูอ่อนชื่อ เค แอล เค แอล ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่นะใช่นะให้เรา
แต่มันก็ขาวหน่อย
มันไม่มีอะไรขาวๆแล้วมันไม่มีอะไรขาวๆฉันก็สามารถโชว์ให้เจ้าดูได้
น่าจะเป็นสีชมพู
สีชมพูเอ๊ะสีน้ำเงินโอ้ยจำได้
น้ำน้ำเงินออกแล้ว ไม่มันมีมันมียอเตอร์แค่คนเดียวไม่ใช่เหรอตอนนี้
เออ ไอ้สีชมพูไม่ใช่แน่นอนใช่เคน
สีชมพูใช่ปะคิดว่าใช่
ไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเขายัน
ชมพูพูอ่อนอะ
ใช่นะให้เรา
เอ้า มึงบอกว่าไม่ใช่เหรอตอนแรก
ป้าไม่กินสีชมพูอีกสีชมพูนี้คือมันไม่ใช่แน่นอนเพราะว่ามันเนี่ยอยู่ด้วยด้านล่างด้วยระดับเรา
อยากเป็น impostor ว่ะเปิดเสียงได้เลย
เปิดเสียงนานอ่ะ
แต่เข้า
โอ้คันนี้เอ้าเอ้าเพื่อนเราออกเอาสีส้มอยู่นะ
เขาออกแล้ว
โอ้แม่โอ้ยอนที่แบบเกมนี้มีการแบบ
ขอเป็นเพื่อน
เออ อ่าฉันของฉันจบคลิปไปเลยจ้ะไม่งั้นน่าจะยาวกว่านี้
ฉันจำยังไม่จบคลิป
อืม บ๊ายบายครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย
แล้วก็รอคน กดเริ่มเลยไหมเพราะส่วนใหญ่คนตอนกดเริ่มมันจะมีคนเข้า
ไม่มี
เสียง ไม่เป็นเนี่ย
พูดแบบนั้นดูมีพิรุธ พูดแบบนั้นดูมีพิรุธนะเจ้าน่ะ พูดแบบนั้นแล้วมันดูมีพิรุธ
กูไปทำ quest รูดบัตรก่อนละกัน
ฉันไม่ท้าสแตนนะดูดิ เอ่อเอ้ยไม่ท้ารูดบัตรมากันขอรูดขอรูดเนี่ยคุณ
ตูรูดเสร็จตูรูดเสร็จแล้วตูรูดกูแม่งโคตรโหด อยากเป็น impostor กับเขาว่ะ
โอ้ฉันก็โหด อะ
มึงไม่ได้ปิดเสียงไว้อีกแล้ว
อ่ะ เอ้ย
ชมพูอ่อน
ตอนนั้นจะบอกพอดีว่าอีสีนั่นเนี่ยฆ่าฉัน <laughs> มึงเดินผ่านไป
เป็นฉันฉันลงท่อนะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นฉันฉันคงจะลงท่อนะ
ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่มีคนที่ช่วยพิสูจน์ด้วยคือฉัน ฉันตายแล้วฉันตายแล้วฉันตาย ตำราอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
เจ้าไม่ใช่ impostor ใช่ไหม
ใช่
อ่าดี อ่าวอดวอดมันมันฆ่า แม่นฆ่าแบบแบบแบบตอนนั้นแม่นมียังมีคนอยู่แม่ไม่สนใจอะไรเลยแม่นตอนนั้นก็มีเอ๋ยสี
แทนที่จะลงท่อ
โม่จะ จะดีเลยโชว์โม่โชว์ตัดให้ดูด้วย โชว์โม่ให้ดูแม่งโชว์โม่เพื่อ เพื่อ เพื่อต้องตายจากสังคม แม่งตายแล้วเนี่ยฉันเนี่ย
มันโหลดช้า ตอนนี้ก็ได้จบคลิปลง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บาย